พี่ขอรูปที่วัดด้วยนะ
ได้ค่ะ แม่อาบน้ำยัง
ไม่ยกแล้วไปร้าน
นี่ระวัง
อะไรนะ
ระวังสุดหัวใจหนู
ตายแล้ว
ณิชาเป็นเด็กน้อยทำไมต้อง เหยียบส้น ไม่เป็นคุณครูตี
ใส่สบาย
พี่ต่อพิธีกรค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันที่พะเยาใช่ไหม
พี่ไม่ได้ไปพี่ติดงานอีกงานหนึ่งจะไปชลบุรีได้ไปชลบุรีป่ะ
ไปค่ะ ไป
เจอกัน
เจอกันที่ชลบุรีค่ะ
พี่เอาไปโหลดก่อน
แข็งแรงดี
เดี๋ยวเราซื้อให้น้อง
ลูกให้มาก
เดี๋ยวไปซื้อแซนด์วิชมาก็ได้
ครับเดี๋ยวได้เจอนะแม่ดีใจที่ได้เจอ
เดินไปถึง20 นาทีแล้ว
ครับ
แม่รอ
ครับ
พี่ต้องขอพาน้องไปกินข้าวก่อนน้องยังไม่กินข้าวขอโทษนะ
พี่ต้องกินด้วยนะ ไอพี่เคโลกินได้นะ
พี่กินแล้ว
เอากินแล้ว
เจอผู้ชายครับ ได้เลยได้เลยพี่
ใช่ค่ะ
เดียวเอง
มันชัดใช่ไหมคะ
ภาพพอบอก ครับ
ข้างในไหม
ไว้ไหนถ้ามีคอนเสิร์ตที่อุดรมา
AirDrop AirDrop เลยเนี่ย AirDrop เลย AirDrop เลยไม่เป็นไร AirDrop พี่เดินกลับไปได้
ก็ได้อยาก โวนกันอีกแล้ว เจอกันนะทุกคน
ไปนะ
น้องบางคนก็ไม่ได้กลับ
ไปด้วยได้ไหม
แอนก็ไม่ได้กลับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
แม่มาแม่แต่เดี๋ยวแม่ยืนรอพี่แค่เราเดินขึ้นมาเลย เดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้ ขึ้นมาเลย ใช่ค่ะ
ไปเลยเด้อแอน สวัสดีจ้ะ
พี่แอนสวัสดีค่ะ
ใช่ อยากจะไปร้านกาแฟบ้านนาคาเฟ่ ได้ไม่เดี๋ยวค่อยรู้จักใช่ไหม อยากไป นี่เวลาไม่มีเลยจะกลับไปไม่ไปแล้ว
ไปนะคะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วนี่จ้า
ท่านผู้โดยสารคะ เพื่อความปลอดภัย กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด หรือ